ครูและผู้บริหารโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาจังหวัดสุรินทร์ต้องผิดหวังค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ได้มอบเงินที่รวบรวมมาได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท มอบให้กับเด็กชายอายุ สิบสาม ปีชาวกัมพูชา และแม่ของเด็กที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์โดยหวังว่าจะให้เป็นค่าใช้จ่าย ถ้าต้องถูกผลักดันกลับประเทศ เพราะว่าทั้งคู่ยังถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว เบื้องต้นครูประสานขอความช่วยเหลือกับนักธุรกิจชาวกัมพูชา ซึ่งรับปากว่าจะช่วยดำเนินการด้านเอกสารให้สองแม่ลูก โดยมีนายพัฒนาชื่นยง ผู้จัดการตลาดการค้าชายแดนช่องจอม เป็นคนกลางประสานงานให้
คุณแม่คะเดี๋ยวเดี๋ยวผอจะโอนเงินเข้าบัญชีเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวพอไปถึงสระแก้วแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโอนเงินให้คุณแม่หมื่นเจ็ดอ่าเอาเงินให้คุณแม่หมื่นเจ็ดนะคะ ขอขอคุยกับนักเรียนหน่อยค่ะ
คือเด็กเขาเขาเขาไม่ไม่
เรียนก็ยินดีที่จะดูแลค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างเหมือนกัน
การโรงเรียนพยายามสอบถามแม่และเด็กด้วยความเป็นห่วงค่ะ ยืนยันจะติดตามช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพราะว่าอยากให้เด็กกลับมาเรียนหนังสือ
แต่พอหลังจากที่เรามาคุยกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายต้องต้องขอบคุณค่ะต้องขอบคุณหลายหน่วยงานรวมทั้งองค์กรอิสระทั้งหน่วยงานทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์แล้วก็สพทที่ให้ความห่วงใยทักถามมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะตั้งแต่มีข่าวแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำเราไปประสานกับหน่วยงานต่างๆที่เพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือเด็กนักเรียน
คุณครูที่โพสต์เรื่องราวของเด็กชายและแม่ชาวกัมพูชาลงในสื่อโซเชียลมีเดียบอกว่าในฐานะครูเป็นห่วงอนาคตของลูกศิษย์และอยากให้เด็กได้รับการช่วยเหลือ ส่วนเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอ้างว่าไม่รักชาติ คุณครูบอกว่าเป็นคนละเรื่องกัน ในฐานะคนไทยตัวเองก็มีใจรักชาติเช่นเดียวกันค่ะ
ถามว่าโอเคไหมโอเคครับกับการที่โพสต์ออกไปเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันมันได้เป็น case study นะครับให้กับหลายๆเคสนะครับแล้วก็ อยากให้เข้าใจในมุมมองของของครูที่อยู่ในในเหตุการณ์นั้นด้วยครับผมแล้วก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าหากว่า ทำให้หน่วยงานใดนะครับได้รับผลกระทบนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ปรับปรามไปต่อว่านะครับทุกคนทำตามหน้าที่ตัวเองอันนี้ผมรับทราบดีนะครับรวมถึงตำรวจ คนที่ปกครองนะครับคนที่ดูแลนะครับก็ถ้าทำให้ใคร ไม่โอเคนะครับต้องต้องขออภัยไม่ได้มีเจตนานั้นจริงๆครับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสุรินทร์ครับยืนยันว่าวันนี้จะยังไม่ส่งตัวแม่และเด็กกลับประเทศนะครับรอดำเนินการตามขั้นตอนคือให้พนักงานสอบสวนสภ.บัวเชษฐ์สอบปากคำแม่เพิ่มเติมครับและตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ระหว่างการควบคุมตัวครับเด็กจะได้รับการดูแลตามมาตรา ยี่สิบสอง ของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กครับมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพดูแลสภาพจิตใจจากการสอบถามเบื้องต้นแม่และเด็กยินยอมเดินทางกลับครับขณะที่พันตำรวจเอกสราวุธศรีวิทูลศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบัวเชษครับบอกว่าการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนครับว่ามีคนต่างด้าวเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบนะครับโดยพบตัวผู้เป็นแม่ก่อนครับแล้วก็ได้แจ้งว่ามีลูกด้วยและไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร์ตำรวจจึงเชิญตัวจากโรงเรียนเพื่อตรวจสอบนะครับก่อนจะแจ้งว่ามีความผิดฐานหลบหนีเข้าเมืองครับตำรวจแนะนำว่าให้กลับไปขออนุญาตเข้าเมืองให้ถูกต้องครับเพื่อให้เด็กสามารถมาเรียนได้ตามปกติตำรวจก็เห็นใจเด็กแต่ก็ต้องทำให้ถูกต้องพร้อมกับยืนยันว่าในการควบคุมตัวเด็กมีแม่และครูอยู่ด้วยตลอดครับและไม่ได้คุมขังครับ
สำหรับข้อมูลสถานะของเด็กชายอายุ สิบสาม ปี ตำรวจบอกว่าเด็กอาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงชาวไทย เป็นชาวบ้านโนนสังตำบลบัวเชษค่ะ ส่วนแม่เป็นหญิงชาวกัมพูชา คุณแม่นำลูกเดินทางเข้าประเทศไทย โดยใช้บัตรผ่านแดนชั่วคราวหรือว่า boarding pass แต่ไม่พบข้อมูลการตีตราเข้าเมืองของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จึงถือว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายจากนั้นเด็กเข้าเรียนจนจบประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านโนนสังตำบลบัวเชษแล้วก็เข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบัวเชษวิทยาก่อนจะมาถูกควบคุมตัวเพื่อผลักดันกลับประเทศพร้อมแม่ล่าสุดแม่และเด็กอยู่ในความดูแลของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์